ครับการขุดนี่ต้องขุดช่วงเดือน นี่แหละครับช่วงนี้แหละ ประมาณไปมกรากุมภามีนาครับ ช่วงนี้นี่คือสารอาหารกำลังสะสม เวลาเอาไปปลูกมันจะติดเร็วครับ บ่าวโชคปลูกล่องเมืองแล้วครับปลูกช่วง ช่วงที่กำลังออกนอนี่บ่ได้เลยครับพี่น้องบ่ได้บ่ได้ผลเลย ไม่ได้การเลย บ่ค่อยติดครับ ครับนี่ก็เป็นชิวครับใส่เล็กแหนบก็ได้ครับเฮ็ดเป็นชิวยังไง <coughs> ใส่ต่อเขาครับ เรียบร้อยครับ ครับเราอยู่ฟังนี้ครับ อ่านี่ครับเรียบร้อยครับ แบบปลอดภัยเลยครับ นี่ครับได้แล้วครับพี่น้องหนึ่งเงา ครับกะทิแช่น้ำข้าวหนึ่งแล้วเอาไปปลูกเลยครับ ช่วงนี้ปลูกติดง่ายครับ อยู่ติดกันเกิน นะครับตัวนี้คือต้นแรกครับ ต้นแรกที่บ่าวโชคปลูก นะครับตึกตึกนี่ครับ เอาตัวนี้ต่อครับ หูแล้วว่ามันต่ออยู่ใสนะ นะครับขาดแล้วครับ นี่ครับ มองนี้มีบ่ นี่ครับมองนี้ครับ โอเค ครับมองนี้ครับ ได้แล้วครับ บุ้ย นี่ครับง่ายบ่พี่น้อง มาตรฐาน มีตาบ่ละโอ้ตาเยอะแยะครับเนี่ยเต็มอยู่ปลูกได้ครับบ่มีปัญหา ตัวนี้ก็คือเก่าครับเบิง เบิงว่ามันอยู่ใส มันต่อกันอยู่ใส เบิ่งแล้ว เบิ่งแล้วทางนี้บ่ได้ต่อครับน่าจะต่ออยู่หม่องนี้ครับ ตัดเลยครับ เบิ่งว่าสิแม่นบ่ นี่ครับ นี่ครับแม่นครับที่ผมตัดเมื่อกี้ครับ โอ้ตายังหลายอยู่ครับนี่ตายังมีอยู่โอเคปลูกได้ครับ ไม่ใช่ปัญหา ตาฝั่งนี้ยังดีอยู่ครับนี่นี่ครับ พี่น้องเห็นบ่ ครับโอเคครับปลูกได้ครับแบบนี้ครับ ครับเหลืออันเดียวครับ อันเดียวก็ไม่ยากครับฝั่งนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตอกเลยล่ะครับ นะครับ ง่ายบ่พี่น้อง ครับบ่เมื่อยบ่เปลืองแห้งครับ ครับขุดแล้วก็เอาไปปลูกได้เลยครับเนี่ย โอเคครับ ครับกับบ่ยากครับขอแค่เขามีเครื่องมือ นะครับมีเลื่อยมีซิวซิวเป็นซิวใหญ่ๆเล็กแหนบครับแต่ว่า ผมเอาพอดีผมมีมีดเก่าผมก็เลย เฮ็ดมาในลักษณะเป็นซิวได้ครับ แล้วก็จะมีเสียมเสียมนี่จะเป็นเสียมพิเศษคือใส่เหล็กแหนบ นะครับเอาไปขุด ครับแล้วก็มีค้อนปอนครับ นี่ครับถ้าผมได้เฮ็ดไผ่ก็อยากขุดง่ายๆก็นี่แหละครับแบบเบาโชคบ่เมื่อยครับขุดข้าวเดียว ส่วนอันที่เหลือก็ถ้ามันเกิดก็เกิดครับบ่เป็นหยังถ้ามันตายก็คือตายก็บ่เป็นหยังครับ เพราะว่าเฮาสีโลมองนี้ครับคือ เอาต้นพันธุ์มองนี้ไปปลูกอยู่สวนใหม่ อันนี้ครับ สีลำ สีเงา ง่ายๆไม่ยากไม่เหนื่อยนะครับ เครื่องมือครบ ครับคลิปนี้เอาไว้สมีครับการขุดเหงาไผ่แบบสบายๆครับบ่เมื่อยแห้งสวัสดีครับ